เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา Binance กระดานแลกเปลี่ยนคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ประกาศมิ้นเหรียญ Stablecoin TUSD เพิ่มอีก 4.5 พันล้านบาท ท่ามกลางปัญหาของ BUSD เกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและสำหรับเพื่อนๆนักเทรดเดอร์คริปโตคนไหนที่กำลังมองหากระดานเทรดที่ครบวงจรสะดวกสบายวันนี้ผมขอแนะนำกระดานเทรด CoinEx CoinEx รองรับทั้งการเทรดแบบ Spot Margin และ Swap ภายในตัวสำหรับเพื่อนๆนักเทรดเดอร์คนไหนที่เป็นสายมีมวันนี้ CoinEx ก็มีเหรียญมีมชั้นนำไม่ว่าจะเป็น shiba inu baby doge บอนนี่คิสุลิสและอื่นๆอีกมากมายให้เพื่อนๆได้เลือกที่จะเทรดและ swap กันได้ในกระดานเทรด CoinEx ในขณะที่เหรียญ Stablecoin ของ Binance อย่าง BUSD กำลังเผชิญกับการตรวจสอบด้านกฎระเบียบกระดานเทรดยักษ์ใหญ่ของโลกอย่าง Binance เองก็ต้องมุ่งเน้นไปที่เหรียญ Stablecoin ของ Trust USD แทน ข้อมูลจากบริษัทข่าวกรองคริปโตระดับโลกอย่าง Nexen แสดงให้เห็นว่า Binance ได้มิ้นเหรียญ Stablecoin TUSD เพิ่มมีมูลค่ากว่า 130 ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์ที่แล้ว เป็นผลให้ TUSD ขยับขึ้นมาเป็น Stablecoin ที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 5 ตามมูลค่าตลาด โดยข้อมูลของ CoinGecko แสดงให้เห็นว่าอุปทานหมุนเวียนของ Stablecoin Trust USD ได้พุ่งทะลุ 1.1 พันล้าน US ดอลลาร์อีกครั้ง ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2022 และมีมูลค่าตลาดแซงหน้าเหรียญ Stablecoin ยอดนิยมอื่นๆ ก่อนหน้านี้ Stablecoin ดังกล่าวรู้จักกันในชื่อของ Trust Token TUSD ซึ่งเป็นเหรียญ Stablecoin ที่ peg กับค่าเงินดอลลาร์ที่ออกโดยบริษัทคริปโตอย่าง Artbox ตามเครื่องมือตรวจสอบเงินสำรองโดย Chainlink และมูลค่าของ TUSD จะได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ด้วยเงิน fiat ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาตลาด Stablecoin เริ่มเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และ Trust USD อยู่เป็นหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ เนื่องจาก Binance กำลังมุ่งเน้นไปที่ Stablecoin ตัวนี้มากขึ้น เนื่องจาก BUSD ได้ตกเป็นเป้าหลักของหน่วยงานกำกับและดูแลของสหรัฐ ซึ่งล่าสุด Coinbase เว็บเทรดอันดับหนึ่งของอเมริกาได้ประกาศแล้วครับเหรียญ BUSD Stablecoin ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือเมื่อ 6 เดือนที่แล้ว Binance ได้เทขายเหรียญ TUSD พร้อมกับเหรียญ Stablecoin อื่นๆ บนแพลตฟอร์มของตน เพราะเป้าหมายในตอนนี้นั้นคือการผลักดัน Utility การใช้งานของ BUSD บนแพลตฟอร์ม แต่อย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบด้านกฎระเบียบล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับ BUSD ทำให้ Binance ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากนำ TUSD กลับมาอีกครั้ง ในช่วง 30 วันที่ผ่านมามูลค่าตลาดของ BUSD ได้เห็นตัวเลขที่ลดลงอย่างมากจาก 16 พันล้านดอลลาร์เป็น 10 พันล้านดอลลาร์ในขณะนี้ แต่ BUSD ก็ยังคงเป็นเหรียญ Stable Coin ที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ตามมูลค่าตลาดในขณะนี้ ในทางกลับกันเงินทุนสำรองของ TUSD กลับเพิ่มขึ้นสวนทางเกือบ 40%ในช่วงระหว่างวันที่ 13 ถึง 22 กุมภาพันธ์ โดยมีกระดานเทรด Binance เป็นตัวขับเคลื่อนโมเมนตัมอยู่เบื้องหลัง และสำหรับเพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ